การนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทราบว่าท่าน ท่านกลับวันนี้เลยนะครับเดินทางก็ยัง ลำบากนิดนึงนะครับ ก็ โรงเรียนตลอดทั้งประชาชนทั่วไปนะครับ เพื่อสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมที่อุดมด้วยปัญญา
ลูกเสือที่มาจากส่วนกลางก็คือท่าน ท่านสมปองนะลานะคะสั้นๆเลยรองเลขาธิการกศน รอง โอเคถ้าอย่างนั้นดิฉันเรียนอย่างนี้ว่าความรับผิดชอบของดิฉันเนี่ยจะอยู่ในข่ายงาน ยิ้มสวยคนละสไตล์กับดิฉันเลยเขาหวานสวยดิฉันนี่ห้าวสุดลิ่มทิ่มประตูสุดขอบไป อ๋อเราจะตั้งแบบนี้ให้หันขวาก่อนแล้วไปซ้ายค่ะ ก็จะแจ้ง หอมมากเลย โอ้ยหอมมากเลยสบายสบายขอให้รวยขอให้รวยกันนะคะมีลูกค้ามากมายมีสุขภาพแข็งดีค่ะ ผ่านมาเนี่ยเราก็เข้าไปก็มันแป๊บแป๊บเดียวก็หมดปี นะคะอ่าก็คุณแม่สอสอด้วยเอาเห็นเห็นหน้าชัดๆอ่าอ่ามาเห็นหน้าชัดๆมีทั้งเพื่อไทยแต่พวกเราร่วมกันบริหารชาติบ้านเมืองมากมายหลายโรงเรียนอยู่แล้วก็แจ้งให้ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทราบนะคะเป็นรัฐมนตรีช่วยนะคะได้กำกับดูแลงานความว่าสำนักงานกิจการลูกเสือเนี่ยจะดูแล
มีอะไรบ้างครับที่ท่านตั้งใจไว้ครับ
อ๋อต่อพูดถึงนะคะตั้งแต่มารับตำแหน่งเนี่ยก็ได้มอบนโยบายกศนว้าวด้วย ในลักษณะของ หก กู๊ดนะคะ ก็จะมีในองค์ประกอบต่างๆ ซึ่งได้มอบนโยบายไปทั่วประเทศอย่างเรียบร้อย มาวันนี้เราก็มารับฟังปัญหาอุปสรรคในการทำงานของพี่น้องกศน.เพื่อที่จะไปเติมเต็ม แล้วก็จะไปหาแนวทางในแก้การแก้ปัญหาให้กับ วิธีปฏิบัติงาน แล้วก็ขวัญกำลังใจที่สำคัญอย่างเช่น หนึ่ง Good Teacher การที่จะเป็น Good Teacher ได้เนี่ยจิตวิญญาณของครูกศน.เป็นกันอยู่แล้ว แต่ขวัญกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ ดิฉันก็ได้ทำการเกลี่ยอัตรานะคะ เพิ่มโอกาสให้คนกศน.สามารถที่จะเป็นครูกศน.ปัญหาอุปสรรคมีดิฉันกำลังหาวิธีทางแก้ไขปัญหาเช่นเขายังไม่ได้จบการไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูเป็นต้นอย่างเงี้ยนะคะ เรากำลังหาวิธีการเพื่อที่จะให้โอกาสของคนกศน.เป็นครูกศน.ให้ได้อย่างเร็วที่สุดค่ะ
อัตรากำลังบางส่วนนี่ยังมีปัญหาอยู่ไม่เพียงพอครับ
ตอนนี้เราก็วางอัตราเนี่ยเกลี่ยอัตรามาเก้าร้อย เอ่อ แปดร้อยกว่าอัตรานะคะ ซึ่งจะรวมจากของเดิมที่รัฐบาลชุดเดิมทำไว้ ก็กำลังจะทำอยู่อีกประมาณเกือบสี่ร้อยอัตรา ก็จะเพิ่มมาประมาณพันกว่าอัตราละค่ะค่ะ
ครับ สุดท้ายครับ เรื่องงบประมาณสิ่งสาธารณูปโภคของกศนยังมีปัญหาอยู่ครับตอนนี้
ทราบค่ะ นี่วันนี้ก็มารับปัญหาไป หลายสิ่งหลายอย่างที่ดิฉันได้กราบเรียนสำหรับรัฐมนตรีกนกวรรณ วิลาวัลย์แล้ว จะทลายทุกข้อจำกัด และก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบ